อ๋อ ใจยังสู้ต่อนี่แหละนะ เหมือนคำที่เถ้าแก่โบราณท่านสอนไว้ไม่มีผิด บางครั้งชีวิตเราก็เหมือนเรือที่ต้องออกทะเลใหญ่ เจอพายุกระหน่ำ คลื่นลมโหมกระหน่ำซัดสาด จนบางทีก็คิดว่าเรือลำน้อยนี้จะต้านทานไหวหรือเปล่า จะล่มลงกลางทะเลร้างหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าพายุและคลื่นลม คือหางเสือของใจที่ยังคงมั่นคงในยามที่ท้อแท้อ่อนล้า เหมือนต้นไม้ที่โดนแดดแผดเผาจนใบเหี่ยวเฉา อย่าเพิ่งคิดว่าไร้ค่า เพราะใต้ผืนดินยังมีรากแก้วที่ฝังลึก รอคอยน้ำฝน รอคอยแสงตะวันที่จะกลับมาอีกครั้ง เช่นกัน เมื่อใจเราบอกว่ายังสู้ต่อ นั่นหมายถึงเรากำลังรวบรวมเรี่ยวแรง พลังจากรากฐานภายในตัวเราเอง โบราณว่า คนเราเหมือนผ้าขาว ยามที่เก่าหมองก็ซักได้ ยามที่ขาดก็ปะชุนได้ ตราบใดที่ยังไม่ทิ้งผืนผ้าไปเสียก่อน ใจที่ยังสู้ต่อก็เหมือนมีเข็มกับด้ายอยู่ในมือ พร้อมที่จะเย็บปะทุกร่องรอย ทุกความผิดหวัง ให้กลับมาเป็นผืนผ้าที่แข็งแรงอีกครั้ง บางทีที่เราสู้ต่อไม่ใช่เพราะเราแข็งแกร่งจนไม่รู้สึกเหนื่อย แต่เพราะความศรัทธาในวันพรุ่งนี้ที่จะดีกว่า วันที่ฟ้าจะเปิดสดใสอีกครั้ง เหมือนตอนพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ในทุกวัน ไม่ว่าเมื่อวานจะมืดมิดเพียงใด วันนี้ก็ยังมีแสงสว่างมาทักทายเสมอ จงสู้ต่อไปด้วยใจที่เมตตาต่อตัวเอง อดทนอย่างต้นไม้ที่หยั่งรากลึก และจดจำว่าทุกการก้าวผ่านอุปสรรค จะทำให้เราเติบโตเป็นคนที่มีคุณค่าและแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ให้ใจยังสู้ต่อ เป็นมนต์ขลัง เป็นพลังขับเคลื่อน ให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีสติในทุกย่างก้าวเถิดนา